ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจับเข่าเล่าผี รายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปสัมผัสกับประสบการณ์หลอนๆโดยเราจะมานั่งจับเข่าแล้วเล่าให้ฟังกันครับ วัดเล็กริมป่าเงียบสงบ ถูกห้อมล้อมด้วยต้นไม้สูงสลับซับซ้อน แม้จะมีโบสถ์และศาลาการประเรียนครบครัน แต่กลับไม่มีพระรูปใดอยู่จำนำพรรษามานานหลายเดือน จนกระทั่งวันหนึ่ง พระหนุ่มรูปหนึ่ง ชื่อว่าพระปิ่น ได้เดินทางมาจำวัดที่นี่ตามคำแนะนำของอาจารย์สายวิปัสสนา แรกพบ วัดดูรกร้างและเต็มไปด้วยใบไม้แห้ง แม้จะมีร่องรอยการดูแลอยู่บ้างประปราย แต่กุฏิเกือบทุกหลัง ก็ถูกปิดตายด้วยไม้กระดานเก่าๆ เหลือเพียงหลังเดียวที่เปิดไว้ มีแคร่ไม้ไผ่เก่า และธูปปักอยู่ข้างประตู พระปิ่นเลือกจำพรรษาในนั้นด้วยความเรียบง่าย โดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือกุฏิของอดีตพระอาวุโส รูปสุดท้ายที่เคยอยู่ในวัดนี้ คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ แม้จะมีเสียงสัตว์ป่าบ้าง แต่ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ จนกระทั่งคืนที่สองมาถึง เสียงคล้ายคนเดินลากเท้า ดังลอดมาจากใต้พื้นกุฏิอย่างช้าๆ เนิบๆ สลับกับเสียงครางเบาๆ คล้ายความเจ็บปวด ราวกับวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ พระปิ่นนั่งภาวนาอยู่นาน พยายามไม่สนใจ แต่เสียงกลับยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ จนถึงตอนตีสาม ทันใดนั้น กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนสัตว์ตาย ลอยมาอบอวลทั่วกุฏิ เย็นเยียบ ปนร้อนเผา ชวนเวียนหัวจนนั่งไม่ติด และในเช้าวันถัดมา ท่านก็ออกเดินสำรวจรอบวัด พบสถูปเล็กๆท้ายวัด มีชื่อพระรูปหนึ่งจารึกไว้ ทว่าแผ่นป้ายนั้นกลับถูกขีดข่วนเหมือนมีคนจงใจ ลบชื่อให้หายไป จนท่านนั้นเริ่มเอะใจ และก็พบคำบอกเล่าในสมุดบันทึกเก่าที่ซ่อนอยู่ใต้ฐานพระในศาลา มันถูกเขียนด้วยลายมือสั่นๆ เล่าเรื่องพระสุธรรม อดีตเจ้าอาวาสที่ร่ำรวยผิดสังเกต ทั้งยังลับสีกา และมรณภาพกระทันหันในสภาพเปลือยเปล่าในกุฏิ มีคนเล่าว่า เขานั้นช็อกตายระหว่างกระทำผิด และศพนั้นก็ยังถูกยัดไว้ในโรงครัว ก่อนจะนำไปเผาโดยไม่ผ่านพิธีกรรมใดๆ เมื่อคืนก่อนเผานั้น ผู้เฒ่าในหมู่บ้านได้ยินเสียงโหยหวน และเห็นเงาสูงโย่งเดินวนรอบวัด ราวกับเฝ้ารออะไรบางอย่าง พระปิ่นเริ่มปักใจเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น และคืนนั้นเองเขาก็พบว่าใต้ถุนกุฏิมีรูแหว่งเล็กๆซึ่งเมื่อมองลอดลงไปกลับเห็นเงาร่างดำมะเมื่อมสูงโย่งผอมแห้งโผล่ศีรษะขึ้นมาช้าๆมันไม่มีดวงตา มีเพียงโพรงดำลึกและปากยาวที่แย้มยิ้มไม่ต่างจากสัตว์ที่รอเหยื่ออยู่ เสียงครางเมื่อคืนหวนกลับมาอีกครั้งพร้อมกลิ่นเลือดและธูปเก่าที่เหมือนจุดทิ้งไว้นานจนมีกลิ่นอับ กลางดึกของคืนที่สามพระปิ่นตื่นจากสมาธิและเห็นคนยืนอยู่ปลายเท้า ร่างเปลือยผิวดำเกรียม ร่างนั้นสูงโย่งจนเกือบชนเข้าที่ฝาไม้มือยาวผิดธรรมชาติและมีหยดเลือดไหลจากปลายนิ้ว ลงบนพื้นเป็นจังหวะ พระปิ่นกวาดสายตาอย่างหวาดผวาแต่เมื่อแสงสายฟ้าส่องผ่านหน้าต่างเงานั้นก็กลับหายไปทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบเบาๆว่า อาตมายังไม่ได้สึกเลย หลังจากคืนนั้นพระปิ่นเริ่มมีอาการแปลกๆเริ่มปวดศีรษะหนักตอนกลางคืน ฝันถึงชายผิวดำไหม้ เดินแก้ผ้ารอบกุฏิพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆในฝัน รอยยิ้มของมันยืดยาวจนเลยหู มีบางครั้งที่ท่านรู้สึกเหมือนตื่นอยู่แต่ลมหายใจกลับไม่ใช่ของตนเองซะอย่างนั้น เมื่อสวดมนต์หรือนั่งสมาธิในกุฏิ ก็จะมีเสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ คล้ายกับคนกำลังสวดมนต์กลับหลังบางครั้งท่านเปิดตาแล้วเห็นมือที่โผล่พ้นพื้นขึ้นมาเกาะที่ขอบเสื่อเพียงแวบเดียวก่อนที่มันจะหายวับไป ราวกับทุกอย่างไม่เคยมีอยู่ ในรุ่งเช้า ท่านเดินไปที่ศาลาเก่าเพื่อสวดธรรมบท พลางไล่กลิ่นอับออกจากจิตใจ ทันใดนั้นฝนที่เริ่มตั้งเค้า ฟ้ากลับมืดลงอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย พระปิ่นจึงตัดสินใจเปิดหีบไม้ใบเก่าข้างฐานพระ พร้อมพัดยศใบหนึ่งที่ถูกวางทับหนังสือเล่มเล็ก จารึกด้วยหมึกซีดๆในนั้นเขียนถึง ผ้าขาวคนหนึ่ง ที่เคยมาจำวัดก่อนหน้านี้ เขาเคยพบรอยเลือดบนเตียงทุกคืน จนเช้าก็ไม่กล้านอนอีก และในคืนหนึ่งเขานั้นถูกปลุกด้วยเสียงของผู้หญิงร้องไห้ในกุฏิ พอลุกออกไป กลับพบเป็นชายเปลือยสูงโย่งยืนจ้องจากชายป่า ก่อนเขานั้นจะวิ่งหนีออกจากวัดและไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย พระปิ่นเริ่มไม่มีกระจิตกระใจ แต่ก็ไม่กล้าหนีเพราะด้วยอาการสำรวมที่ตนเป็นพระ และด้วยความเชื่อว่า ตนนั้นตั้งใจมาปฏิบัติ จิตใจต้องมั่นคง จึงฝืนอยู่ต่อในคืนที่สี่ ซึ่งกลายเป็นคืนที่ท่านนั้นไม่เคยลืมได้ลง คืนนั้นไม่มีเสียงใดๆเลย ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงสัตว์ เหมือนทุกอย่างนั้นหยุดนิ่ง พระปิ่นจุดธูปและนั่งสมาธิ กลั้นใจท่องบทพาหุง สายตาเหลือบไปเห็นเงาที่หน้าต่างไม้ เงานั้นสูงเกินปกติ ก้มหัวลงต่ำ ร่างที่โก้งงอ เหมือนกำลังย่องเข้ามาเรื่อยๆ จากนั้นเสียงเคาะดังขึ้น3 ครั้ง ที่ประตูกุฏิไม่แรงนัก แต่ดูสม่ำเสมอ พระปิ่นนั้นนั่งนิ่ง ไม่แม้แต่จะขยับ แต่เสียงเคาะยังไม่หยุด ราวกับมันรู้ว่าเขานั้นตื่นอยู่ พอเงียบไปเพียงครู่ ประตูก็ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ ทั้งที่มันล็อกจากข้างใน เงาดำโผล่เข้ามา มันสูงจนคร่อมศีรษะ ช่วงขาที่ยาวและเปลือยเปล่า ก้าวเข้ามาทีละนิด ขณะที่มือยาวถึงเข่า กวาดผ่านพื้นไม้แกรกๆ มันเงยหน้าขึ้น และเผยให้เห็นใบหน้าที่เคยเป็นพระ มีรอยไหม้เกรียมรอบหน้าผาก ที่ยังมีรอยจารึกยันต์ที่ถูกเผาจนลอกไม่หมด มันยิ้มและพูดด้วยเสียงแหบต่ำว่า นั่งนานเกินไป อาจจะปวดโดยไม่รู้ตัวนะ พร้อมกับเสียงหัวเราะลั่น พระปิ่นไม่รอช้า ตะโกนบทสวดมาอย่างสุดเสียง เทียนที่ตั้งอยู่ดับลงทันที เสียงหวีดแหลมดังลั่น จนกุฏิสะเทือน ท่านเป็นลมไปในทันที เช้าวันถัดมา พระปิ่นตื่นมาหน้าศาลาการประเรียน โดยไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาได้ยังไง และข้างกายนั้นกลับมีปิ่นโตใส่ข้าววางอยู่ เป็นอาหารที่ยังอุ่นอยู่เล็กน้อย ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในวัดนี้เลย และสิ่งสุดท้ายที่พบในกุฏิคือจดหมายที่เขียนด้วยลายมือเดียว กับหนังสือเล่มก่อนนั้น วางอยู่ตรงเสื่อที่ท่านเคยนั่ง มันเขียนสั้นๆว่า ออกไปเถอะท่าน อย่านอนในกุฏิถึงคืนที่5เลย ไม่เช่นนั้นจะได้อยู่ที่นี่ตลอดไป หลังจากที่พระปิ่นตื่นขึ้นมา พระปิ่นนั้นก็เริ่มปักใจเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดที่พบไม่ใช่แค่ภาพหลอนจากจิต แต่เป็นบางอย่างที่ยังสิงอยู่ในวัดแห่งนี้ ท่านพยายามหาทางติดต่อเจ้าอาวาสวัดอื่น แต่ก็ไม่มีใครรู้จักวัดนี้ดีนัก บางก็ว่ารกร้างมานาน บางก็ว่าเคยเกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน แต่ไม่มีใครนั้นอยากพูดถึงเลย เมื่อพระปิ่นมากุฏิอย่างลังเล ทว่าก็ยังตัดสินใจที่จะไม่หนี แม้ใจจะหวาดกลัว แต่ก็คิดว่าสิ่งใดที่เกิดก็คงมีเหตุและผลของมัน ท่านจึงเตรียมใจให้แน่วแน่ ตั้งใจภาวนาทั้งคืน ไม่หลับแม้แต่วินาทีเดียว แต่อะไรบางอย่างก็ไม่ให้เป็นเช่นนั้น กลางดึกในคืนที่ห้า ท้องฟ้านั้นเริ่มครึ้มหนัก พายุคำรามดังสนั่น จนหน้าต่างไม้สั่นสะเทือน พระปิ่นจุดธูปและเทียน นั่งบนเสื่อหน้าพระพุทธองค์ สวดมนต์จนเสียงแทบขาดใจ แต่จู่ๆไฟเทียนก็ดับลงอย่างไม่มีสาเหตุ พร้อมกับเสียงขูดพื้นไม้ ดังวนรอบกุฏิ เสียงนั้นเหมือนมีใครลากอะไรบางอย่าง หนักและยาว ท่านหลับตานิ่ง พยายามไม่สนใจ จนกระทั่งได้กลิ่นคาวเลือดลอยแตะจมูกอย่างแรง เสียงฝีเท้าหยุดลงหน้าประตู แล้วมันก็เปิดออกช้าๆ แม้ว่าจะล็อกข้างในอีกครั้ง สิ่งที่ปรากฏในเงามืดนั้น คือชายร่างเปลือยเปล่า และผิวหนังไหม้เกรียม ดำ คล้ำ แห้ง แตกราวกับไม้เน่า ลูกตาข้างหนึ่งนั้น หลุดออกมาจากเบ้า ใบหน้าบิดเบี้ยว จนจำไม่ได้ว่าคือคน และตรงหน้าผากก็ยังมีรอยตีตราของผ้าที่ยังเห็นอยู่เลือนราง มันค่อยๆก้มต่ำ พร้อมส่งเสียงครางแหบแห้งเหมือนเสียงกรีดร้อง กลับมา เอาที่กูคืนมา พระปิ่นพยายามสวดบทมหากาฬ แต่เสียงเริ่มตีกลับ เหมือนเสียงของใครอีกคนหนึ่งทับอยู่ในลำคอ เสียงสวดของเปรตดังแทรกขึ้นมา ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเรือน ภาพท่านเห็นนั้นเริ่มซ้อนขึ้นมาในหัว ปรากฏภาพของพระรูปหนึ่งกำลังลักลอบพาสีกา เข้ามาในวัดยามค่ำ ทำอนาจารในกุฏิ ก่อนจะช็อกตายด้วยอาการหัวใจวาย ท่ามกลางเงินบริจาคที่โปรยหล่นอยู่เต็มพื้น ศพของเขาไม่มีใครกล้าที่จะเผา สุดท้ายก็ถูกฝังไว้ในกุฏิ ไม่มีใครสวด ไม่มีใครส่ง ไม่เป็นไปดังที่ชาวบ้านเล่าขานมา กรรมทั้งหมดจึงตกค้าง กลายเป็นเปรตเฝ้าวัดไม่ได้หลุดพ้น ทันใดนั้น พระปิ่นหันมองลงพื้น เขาเห็นพื้นไม้ ตรงที่นั่งเริ่มเปียกชื้น มีรอยน้ำเลือดซึมขึ้นมาจากข้างล่าง พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ พระปิ่นกรีดร้องจนสติขาดพึง ก่อนจะสลบไป เช้าวันถัดมา ชาวบ้านที่ผ่านมาทำบุญ พบพระปิ่นนอนหมดสติอยู่หน้าศาลา ท่านไม่ได้รับอันตรายทางกาย แต่กลายเป็นคนที่พูดไม่ได้ไปหลายวัน เมื่อหายดีแล้ว ท่านไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเลย แต่ขอลาสิกขาในทันที ในจังหวะที่ท่านสามารถเดินได้ ก่อนจากไป ท่านฝากข้อความไว้กับเจ้าอาวาสวัดใกล้เคียงว่า อย่าให้ใครอยู่กุฏินั้นเกิน4 คืน อย่าให้ใครขุดใต้ถุน และหากได้ยินเสียงเคาะ จงอย่าตอบกลับเด็ดขาด นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปวิปัสสนาในวัดนั้นอีกเลย